โรงเรียน2-3 วันพ่อก็มารับอีกเพราะว่า พ่อจะรับไปขอนแก่นใช่ไหม
อืมพี่เก่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อันมองหนาหรือที่ขอจังหวะ
ใช่ค่ะ พี่น้อง มาเริ่มมากินข้าวเหนียว
น่าจะ อย่าลืมกินข้าวนะคะ
ข้าวเหนียวญี่ปุ่น
โอ
อืม้
ยข้าวเหนียวญี่ปุ่น
คุณยายทำมาให้
อืม
คุณยายทำมาให้
ขอบคุณคุณยายหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยโตเกียว
โอเคขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้สตรอเบอรี่เยอะเลย
เออดูหน้าโตเกียวหน่อย
เหมือนเห็นอะไรขึ้นลงมาใช่ไหม
ก็มักสตรอเบอรี่แบบนี้
อืม
มันหวานดีเนาะ
ใครกินสตรอเบอรี่ยิ้มหวาน
อืม
รู้แบบตอนนี้
หมูมันอย่างไรเหรอมันแต่มัน
รู้แล้วอะไรอร่อยสุดในทริปนี้ อันนี้แหละ
หมูปิ้ง ไม่เอาไม่เอานี่นี่นี่
ก่อนกลับ
อันนี้ อันนี้แซ่บสุดข้าวเหนียวหมูทอด
หลาย
ก่อนกลับดิ
ข้าวเหนียวอร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยสุด
เงือดหลายเงือดหลาย นะ
อืม
นะโตเกียว
อร่อยมาก
แซ่บหลายบ่แซ่บหลายบ่ แซ่บหลายบ่
อืม
แซ่บหลายบ่
อืม ไม่หนักเลยเหรอ
หมูเด้ง
แซ่บบ่
มาถึงเท้านาริตะเลยลงไป
ของพี่หมูเด้งนี่น่ะ
หมูเด้งไหม
ฮะ
เหมือนหมูเด้งเลย
เอาหมูเด้ง หมูเด้งให้
หมูญี่ปุ่นอร่อยไหมลูก
อืม
อร่อย
อร่อยมากเลย
โอ้
อืมอร่อยมากเลยเหรอ
คุณยายกินเลย
กดไลค์ไหมกดไลค์ไหม
กดไลค์ไหมลูก
กดไลค์ให้คุณยายไหม
กดไลค์ทำยังไงกดไลค์ทำยังไง
น่าจะอย่าลืมกินข้าวนะคะ
กดไลค์ไหมคะ
กดไลค์ทำยังไงจ๊ะ
กินข้าวน้ำแล้ว
พ่อเดินทำงานอ่ะ
คุณโยนทำงานที่ไหนอะคนเท่านั้นนะ
ไปยังก่อน
นี่ก็
มึงเดินทำงานพนา
มารอบก่อนก็มากินบ้านคุณยายรอบนี้คุณยายก็เอากินมาส่งอีก
ตำบักหุ่งผู้ใดตำบักหุ่งเลยตำบักหุ่งได้งานที่แรกนะจำได้
แต่มุ่งทอดป่าเนาะ
ตำบักหุ่งทอดปลาลาบ
อุ้ยจริงเหรอ
นี่อะไรบ้าง
ปลาลาบปลาซาซิมิ
มันไม่มีคน
อุ้ย แซ่บเวอร์
เชียวยัง
โตเกียวยังอยู่ในท้องอยู่
เพราะไม่จังสิไหนไปแต่แซ่บบนเนาะแบบว่าอาหารจังสิไหนแบบส้มตำบักฮุงส้มอย่างไร
ไหนว่าไม่กิน มาถึงญี่ปุ่นต้องกินอาหารญี่ปุ่นก่อน
ใช่ปะอืม
แต่ว่าก่อนกลับต้องกินอาหารไทย
เจียวปลาแดกไหมเจียวปลาแดกไหม
อืม
น้องมันเป็นเจียวปลาแดกเหรอ
ไม่กินแจ่วก็ไหลรูดกินแจ่วแต่ไม่กินปลาแดก
โอแมนจะเอาแก้วปลาแดกมาอยู่แต่เกรงใจ
น้ำตาลอ่ะกินแจ่วไปแต่ว่าเป็นหลอกดูด้านน้ำตาลสิ
ย่านเพื่อนอาย ย่านเพื่อนอาย
ที่มันจะปวดมั้ย
แก้วปลาแดก
กัดแอบกัดให้เล็กๆที่นั่นกัดให้ตลอดทริป
ให้ตาเจียมมาสอนเจียมมาสอนเอา
อร่อยมาก
เขากินนิดๆไม่ได้ใช่ไหมแบบว่าแบบไปๆอะไรเงี้ย
กัดลง
รู้สึกขอคอ
กระบี่อยู่
อืม
อีเบอร์เนี่ยเอาไปน้ำเด้อบ่จะกิน
จิตมันไงพี่บิ๊กอันจิตมันนะนิ่ม
บีอยู่เยอะ
ที่มันอร่อยอยู่เลย
เออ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 
เออ เหี่ยวไปลูกเอาก่อน
เออ
แขวบ่เหลือลูก
เอาชิ้นใหม่ลูกเอาชิ้นใหม่
แขวบ่เหลือ
เขียวขนาดแห้งบอกคือบีอยู่บีฮักมัน
พวกมันว่าสายตาเพื่อนมันนะ
อร่อยไหมคะโอ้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 
กินน้ำนะลูก
เอาน้ำไหมลูก
เอาน้ำไหมเอาขวดไหม
นี่ในขวดน้อยเนี่ยเอาขวดเล็กๆนี่เอาขวดเล็กๆนี่มานี่คุณยายเปิดให้เอาหลอดมาด้วย
หลอดผสมอัน ขวดแล้ว
เอาอันนี้ขวดว่าขวดไง
โอเค
โอเค
กัดกัดก่อนกัดก่อน
ไอโดโซโดโซ
มันมี
โดโซ
โดโซ
หลอดด้วย
โดโซแปลว่าอะไรคะ
โดโซเชิญค่ะ
อ๋อ
โดโซโดโซ
แสดงว่าขนมโดโซแปลว่า
เคยกินมั้
ความเชื่อค่ะ
เชิญค่ะ
อื
เชิญค่ะ
อ่ะของหนู
โดโซโดโซโดโซ
เอาน้องกินได้ไหมคะ
ดูสิ
นี่ไง
อันนี้ใส่หนึ่งลูกขยะ มาใส่นี่
ได้คำศัพท์แล้ว
กินเยอะๆโดโซ
โอเค
ให้น้องกินได้ลูก
อะไรอะไรอะไร
เราเป็นพี่นะคะ
โอ้
อืม เอากาเขาคำนึงนะ
ถ้าจะนั่งนั่งสวยๆหนะคะ
ข้าวแล้ว
นั่งสวยๆได้ไหมคะนั่งสวยๆโอเค
นั่งดีนั่งดีนั่งดีนั่งขัดสมาธิเออ
ตอนนาฬิตามาตอนนั้นขานาริตานะขายัก
เอากับ
อุ้มกันขึ้น
ตอนนี้เป็นสาวแล้ว
เดี๋ยวนี้หุ่นดีเลยนะ
แล้วนี่เป็นหุ่นนางแบบเหรอคะ
คือนางแบบ
แบบไหนเนาะ
ก็เกิดอะไรแบบช่วงระวัง
เฮ้ยคือจะแซ่บโตเกียว
กินหิวคัก
อืม
ไอ้งั้น
ค่อยยำ อืม
อืม
แม่มันสกปรกนะ
เมื่อคืนนี้พ่อไปซื้อของมาใช่ไหม
อืม
อืม
น้องตื่นมาน้องร้องไห้เลย
เขาจำได้เหรอ
ทำได้ไงอ่ะ
น้องหลับเลยหนูก็นอนเฝ้านะหนูก็มาหนูก็หลับไปแล้ว
เหรอ
ตื่นมาหนูก็เห็นพ่อเลย
มาเที่ยวญี่ปุ่นมากินข้าวเหนียวนั่งกินข้าวเหนียวกัน
อืมแต่ว่าเนี่ย
ถึงมาหนูก็เห็นพ่อเลย
พี่น้องคลิปนี้ปัจจุบันเขาเนี่ยคลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นนั่นเนี่ย
น้ำเกียว
สนามบินนาริตะ
น้ำเกียว
ไหนอะนาริตะอยู่ไหนสนามบินนาริตะ
น้ำ
เนี่ยสนามบินนาริตะนะลูก
จะกลับบ้านแล้ว
นาริตะอยู่ไหนอะสนามบินนาริตะแล้วนี่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพ่อให้
แล้วลุงจะกลับแล้วแต่ลิตาบอกว่าไม่กลับ
ไม่ต้องกลับไปอยู่กับคุณยายก้อยไหมลูก
แล้ว ไป
อยู่กับคุณยายก้อยไหมคะ
ไปโรงเรียน2-3 วันพ่อก็มารับอีกเพราะว่า พ่อจะรับไปขอนแก่นใช่ไหม
อืมคือเก่งเหรอ
ใช่ค่ะ
เออมองหนาเลยที่ขอจังหวะมาก
เออสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง วันเสาร์อาทิตย์ได้รู้นะโอเคไหม
เสาร์อาทิตย์
อืม
ไงแต่โตขึ้นก็บินไปหาพ่อเลย นั่งเครื่องบินไปหาพ่อนะ
อืม
เอาขึ้นไปเลยคนเดียวกัน
คะ
ถ้าหนูโตแล้วหนูก็
อีเมลมาประมาณดินนี่มั้ง
ขึ้นม.1เลย
อะไรนะคะ หนูโตแล้วหนูก็บินไปหาพ่อเลยค่ะ
ฮะ
พาน้องบินไปหาพ่อนะ
นี่เยอะเหรอ
บินกับน้องไง
ฮะ
อืม
ตัวไง
ไม่เอาไม่เอาไม่ ใคร
ครับ
หนูก็ทำนมน้องไม่เป็น
มื้อนี้รอดตายแม่หมูปิ้งเด้อเฮาเด้อ
ทอดหมูทอดหมู
นะ
หมูทอดเด้อ
หมูทอดหมูเอาบุญลังคนบุกินเลยบุญลังคนนั้น
ไปยวน ไปชิบูย่ามาพากันไปเรียนอันหาน้ำกิน ชิบูย่า
แต่ตอนโตหนูไม่ให้พ่อเข็นละ
ชิบูย่านะเป็นแรงคนรวย
หนูจะเดินเอา
พอได้ยินไหม
อะไรลูก
ชิบูย่า
พูดแบบนี้
เป็นแรงคนรวย
ตอนโตหนูไม่ให้พ่อเข็น
จบละจบเองละ
อืม
กันแย่แล้วเนาะเป็นสาวแล้วเนาะ
หนูต้องเขียนพ่อแล้วนี่นะโอเคไหมหนูเขียนพ่อได้ไหม
ต่อไปหนูต้องเกณฑ์พ่อแล้วนะ
ปีหน้าหนูเขียนพ่อนะ โรคเกากำเริบแล้ว
หลับ ยายมานั่งเลย ยายมานั่งมา
ยายมานั่งมา
โอ้ยนั่งไหมโอ้ยยายเข้ากล้องนั่นแหละสักหน่อยหนึ่งถ้าไม่แหง
ยายแพงหลาย
ขอบคุณยายก้อยนะวันนี้นะเร็วลูก
นะโอ้ยรักจังเลยโอ้ยกอดหน่อยโอ้ยอุ้ยคุณนักแท้เท่น้อ่ง
โอ้ ยโอ้ยโอ้ ยนาฬิตาแม
หนักเลยพี่
มันจะได้ม้วนญี่ปุ่นอยู่บ่ลูก
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยไหมคะ ไม่ต้องกลับนะคะอยู่กับคุณยายก้อยนะคะ
จะได้ตอบว่าไหม
นะคะดีไหมคะ
เพราะตัวเกี่ยวกินยี่ดี
นะ
นัว
เอ้ยมั่วมั่วมั่วละมั่วละคุณนะ
ยาย
ถามแล้วมันกินบ้างใส่อะไรบ้างคะ
จ๋า อะไรลูกอ๋อรู้แล้วอยาก
อร่อยมาก
แต่กระแสของไทยน้อยอ่ะ
เล่นนะสิไป
ยาย
ใช่ปะ
อ๋อกินข้าวเสร็จกันนะ
เมื่อขาเมื่อขา
ผู้ใดกินข้าวแซ่บยกมือขึ้นเร็ว
นะคะกินข้าวเสร็จนะกินข้าวเสร็จกันนะคะ
ใครกินข้าวแซ่บยกมือขึ้น
อร่อยมาก
เร็ว
ให้กี่คะแนนคะ
มาก
ในแต่ให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนนลูก
5 คะแนนดีกว่าเลย
หายอีกแล้ว
โอ้ย
หายอีกแล้ว
ให้หน่อยแท้ อ่ะคือบอกให้10
หาคะแนนทุกมือมาญี่ปุ่นให้5 คะแนนทุกวัน
แซ่บไปได้หาคะแนน
คะแนนเต็ม5เหรอคะ
โอ้ยให้10แน่ให้ยายก็10น้อย
ให้แต่เต็มกี่คะแนนคะของหนู
นะ
หนูว่าหนูไปเล่นนี่แหละที่รออะไรที่มันสูงสูงไปเล่นกับหมูเล่นกับพ่อ
โอ้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์
แล้ว ตอนข้างหน้าโกกิ เห็นหนูไหม
ไม่เห็น
เห็น
ฮะเห็นเหรอ
เห็นอยู่
สรุปอยู่ด้วยกันไหมนี่
เห็นแต่หนูก้มหน้า หนูก้มไปทางซ้าย
ในแต่นั่งตัวแข็งเลย
ที่พ่อนั่งอยู่หนูก็นั่ง
ไปน้ำกันอยู่
อยู่ดีๆมันก็โดด
ไปด้วยกันหรือเปล่า
แต่ว่า
เลยหนู
เนี่ยฮะ
สรุปอยู่ด้วยกันวันนี้
นาริตะไปด้วยกันหรือเปล่านาริตะ
ก็ไม่เห็นโก กิเลยตอนที่มันจะเริ่มมันหนูก็ไม่เห็นโกกิเลย
โตเกียว
แล้วหนูเปียกไหมอ่ะ
โตเกียวโตเกียว
เปียก
ทำไมอ่ะ
โตเกียวทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
ดูคุณยายเยอะ
ก็
โตเกียว
ดูยายเยอะเลยยายเยอะมา
มันไม่เปียกไงโอ้ย
ทำไมน่ารักจังเลยอะลูก
ยิ้มหน่อยยัง
จะกลัวทำไมเนี่ย
ยิ้มหน่อยยัง
อุ้ยกลัวทำไม
จะกลัว เป็นเด็ก
โตแล้ว